นี่สวนผักข้างบ้าน มะเขือเปราะอู้กำลังเป็นหน่วย เพิ่งดู สวนผักข้างบ้านข้างบ้านนี่ดีเด้นี่ สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายทุกผู้ทุกคนมื้อนี้มาพบพ้อกับช่องยายไพพาเพลินมื้อนี้ยายไพสิพาไปเบิ่ง
หน่วยแล้วอู้จักหน่อยนี่
สวนผักข้างบ้านมาเบิ่งผักไทยที่ปลูกไว้หลากหลายชนิดมีหยังแน่ไปตามยายไพไปเบิ่งกันเลยจ้า สวนผักข้างบ้านข้างบ้านนี่ดีเด้นี่ ข้างบ้านเฒ่าแก่ ข้างแปลงสวนมะเขือยาวพร้อมมะเขือม่วง บ่ แต่ว่าเพิ่นแบ่งพื้นที่ไว้นิดหน่อยไว้ลูกน้องปลูกผักกิน คุณดูนะ โทมาโต้กำลังจะเป็นกำลังจะสุกคุณดู ป๊าด หน่วยใหญ่ขนาดเลย มะเขือเบิ่งดูงามขนาดเลย ต้นเตี้ยๆไงเป็นหน่วยเป็นดอกหลายแล้วป๊าด เด็กน้อยนี่แกงเขียวหวาน คุณดู อยู่ใกล้สวนมะเขือม่วงก็ดอกออกสีม่วงๆคือกันเนาะ ผึ้งงานมันผสมผิดบ่เหรอผสมผิดสูตรบ่เหรอ นะมึงดูดอกออกสีม่วงๆแต่ว่าเป็นมะเขือเปราะบ้านเฮานี่แหละมะเขือเปราะของเมืองไทยนี่แหละ มึงดู ลูกน้อยๆประจอประแจ กำลัง กำลังออกลูก อยากน้อยนี่ก็ไดิต้นสูงกันเด้เพราะว่ามันยืด มันได้ปุ๋ยดีดินดีได้ปุ๋ยที่เฒ่าแก่มันใส่มะเขือม่วงเพิ่นเนาะ โอ้ อันนี้มะเขือนี่กำลังจะ กำลังจะสุกแล้ว มะเขือเทศ มะเขือเทศพันธุ์นี่คล้ายๆมะเขือเทศราชินีบ้านเฮาเนาะ อืม สดจากต้นกินได้เลยนะพี่น้อง อืม ออกหวานๆอมเปรี้ยวอยู่เพราะว่ามันยังบ่สุกดี ต้นมะเขือม่วง แบ่งปันลูกน้องไว้ปลูก ปลูกพริกปลูกมะเขือ มะเขือเทศ พริกสวนพริกก็มีบ่นะพุ่นน่ะ มีทั้งงา มีทั้งมะเขือเทศมีทั้งมะเขือเปราะมีทั้งบักพริก ต้นแตงก็มี ข้าวแตงก็มี มะเขือม่วงพุ่นน่ะมาดูลูกหลายพี่น้องมึงดู รับสามอยู่ตัดซุมื้อแต่ว่าก็ยาวนำซุมื้อ อืม แฮ่งพอแดดแฮ่งยาวไว้ มะเขือม่วงมันเป็นพืชที่มักแดด มันเมื่อใดแดดออกจ้าๆนี่โอ้ยาวไว้ขนาดแห้งถึกแดดแห้งเหลี่ยมยุบยุบยุบดู หน่วยงามยาว อุ้ยนี่อิหยังนะยาวขัดลาดอยู่ ลืมตัดให้เลยบ่นี่ มาเก็บบักแตง บักแตงยักษ์ บักแตงอิหยังมันหน่วยใหญ่ก็ได้ก็ได้ สิเอาไว้เฮ็ดพันธุ์บ่เนี่ยเฒ่าสมุนินปาด โพดโพ หน่วยซ้ำศอกนี่ล่ะ มันกินบ่ทันไหม บักแตงคล้ายๆบักแตงสร้างบ้านเฮานี่แหละแต่ว่าบ่ขมเด้ นี่ หวานกรอบดีโอ้หน่วยยาวขนาดเลย หน่วยหนึ่งนี่ตำได้ครกหนึ่งเลยล่ะ นี่หอยบนต้นเย็นเตียนอยู่ หน่วยใหญ่ขนาดเลย สวนผักข้างบ้านอีหลีตัวนี่แม่เบิ่งดู บ่อึดแต่แนวกินเด้ บักเอื้อ บักโฮบักเนาะโฮบักพันธุ์ป้อมหรือว่าบักอื้อบ้านเฮานี่ล่ะแต่ว่าหน่วยพันธุ์นี่หน่วยใหญ่ใหญ่เด้ แต่ว่าบ่มันมันนี่เป็นคนละพันธุ์กับบ้านเฮาเนาะ อันนี้หน่วยน่ะหน่วยอ่อนๆอยู่แบบนี้ลวกกำลังแซ่บเลยเนาะลวกจิ้มน้ำพริก แตงไทยก็มีพี่น้องมึงดูเป็นหน่วยแล้วโอ้ยจักหน่อยนี่สุกมานี่ บ่ต้องแหวกหายากเลยเพราะว่ากินมันจะหอม บักแตงไทยนี่มันมีความหอมเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเนาะ อันนี้บักอื้อบ้านเฮาเนาะบักฟักทองพันธุ์หน่วยน้อยบ้านเฮานี่มันดีขนาดนี้เนี่ยพันธุ์นี่ มึงดูกำลังออกหน่วยกำลังเป็นหน่วยน้อย ปะตัวไปแจอยู่ตรงนี้ดู ว้าหน่วยนี่คืองามคือน่ารักแท้หน่วยนี่ไหม พาดมันหน่วยใหญ่แท้เนี่ย เฮ็ดหยังเนี่ยอุดหลุดอยู่สองหน่วยเนี่ยพาด แตงไทย อีกบ่โดนก็ได้กินหน่วยสุกแล้วตัวเนี้ย มึงดูปลูกไว้นะ น้ำพ้นออยหน่อยเดียวนึงก็ได้กินไหม มาใกล้ๆนี่เป็นถั่วฝักยาว อยู่เกาหลีก็มีถั่วฝักยาวของเมืองไทยกินเด้อพี่น้อง กำลังสิออกดอกออกผล เริ่มสิเป็นหน่วยแล้ว ดินของเพิ่นดีปลูกอิหยังก็งามแหม ปลูกอิหยังก็ได้พอได้กินจ้ะ นะมีพื้นที่นิดหน่อยก็ แบ่งมาปลูกปลูกผักไว้แต่กินเนาะผักไทยเฮานี่แหละ หน้าฝนนี่ดีจังซี่หลังมันเนาะ แปลงข้าวโพดเบิ่งดูฝักเต็มอาญะอยู่ ขนกำลังสิแห้งแล้วพี่น้องถ้าขนแห้งนี่ก็แสดงว่าใกล้สิได้ต้มเลยเด้ อีกบ่กี่มื้อดอกนี่บ่เกินสองอาทิตย์ดอกสิได้ต้มแล้วเบิ่งดูแหลมตามอยู่พุ่นงามขนาดนี้ อู้ผักบุ้งถึกฝนก็กำลังงาม ขึ้นช่ายแบบนี้ มะเขือเปราะกำลังออกดอกเบิ่งดูพี่น้องต้นน้อยๆนั่นก็มี มีดอกใครที่ได้กินไว้เลยเด้เนี่ยพุ่นนะ เบิ่งดูแต่สะอ่อนบ่ขนาดปลูกใส่กระถางโฟมไว้แค่นี้นึง พุ่นโหระพาที่เสียกินแล้วก็เอาต้นมันมาเสียบยอดไว้เห็นบ่เริ่มแตกออกแล้ว นี่แมงลัก อืมผัก อันนี้คือกะเพราทีนี้อันนี้เอาเม็ดมาหว่านไว้ กำลังกำลังสิงาม แต่ว่ากะเพราที่ยายไผเอามาเสียบไว้ได้สี่ห้ามื้อแล้วกำลังแตกออกแล้วพี่น้องเบิ่งดู เวลาเฮาเฮาซื้อมานี่เฮาก็ เด็ดใบออกมันบ่แล้วเฮาก็เอามาชำใบจังซี่แหมมันก็สิป่งยอดป่ง อันนี้ออกมาให้เฮาได้กินอีกเด้พี่น้อง ผู้ใดบ่มีเม็ดก็เฮ็ดวิธีนี้เด้อได้ผลเด้
เดี๋ยวคลิปหน้ายายไพสิมาอัปเดตให้เบิ่งว่าพืชผักที่ปลูกไว้มันดกมันงามขนาดใด ฝากกดติดตามช่องไพพาเพลินยายไพสิได้ถ่ายทอดเรื่องราวการเฮ็ดสวนเฮ็ดเกษตรของประเทศเกาหลีมาให้เพื่อนๆได้เบิ่งอีก